สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ ประเด็นการพูดคุยกับทุกๆท่านในวันนี้ ผมตั้งชื่อเอาไว้ ยาวนิดหนึ่งครับ ตั้งชื่อว่าส่องการเมืองภายใต้รัฐบาลเสียงข้างมากอย่างมีเงื่อนไข ก็หลังจากที่สภาได้โหวต ให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทยด้วยคะแนนเสียง สามร้อยสิบเอ็ด คะแนนไปแล้ว เมื่อ วันนี้คือวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เข้าใจว่าท่านประธานสภา ก็จะได้นำชื่อคุณอนุทิน เพื่อโปรดเกล้า ในวันนี้ วันนี้คือวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จากนั้นคุณอนุทินก็น่าจะ ได้มีการฟอร์มคณะรัฐมนตรี เอาไว้ก่อน นะครับ เมื่อลงตัว รวมถึงการตรวจสอบคุณสมบัติ ของแต่ละคนอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว นะครับ คุณอนุคุณอนุทินในฐานะของนายกอะครับ ก็จะได้นำรายชื่อขึ้นทูลเกล้า นะครับ หลังจากที่ทรงพระกรุณา โปรดเกล้าแล้ว นะนายกก็จะได้นำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ซึ่งในระหว่างการ ดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ ที่ผมได้พูดมาเมื่อครู่นี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับก็มีความชัดเจนแล้วลงตัวแล้ว ว่ามีพรรคการเมืองไหนบ้างที่ เข้ามาเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ผมคิดว่า ก็น่าจะได้มีการประชุมกันนอกรอบ หารือกันประชุมกันเพื่อยกร่างนโยบายของรัฐบาล ก็น่าจะทำได้นะครับเพื่อให้เร็วขึ้น เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยมีเวลา ในการทำงานอย่างจำกัดครับ คือ สี่ เดือนครับ แล้วก็ตามข่าวก็มีข่าวว่าคุณอนุทินนั้นบอกว่าจะทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สี่ เดือนก็คือทำทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันครับ เอ่อ เรื่องของนโยบายเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะว่าจะต้องทำนโยบายเพื่อที่จะเข้าไป ทำหน้าที่ในการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญของประเทศ แล้วก็ของประชาชน ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ รัฐบาลของคุณอนุทินเนี่ยซึ่งผมเรียกว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากอย่างมีเงื่อนไขเนี่ยนะครับ ก็คงจะต้องยึดมั่น กับ เอ็ม โอ เอ ที่ทั้งพรรคภูมิใจไทย แล้วก็พรรคประชาชนเห็นพ้องต้องกันตั้งแต่ก่อนที่จะมีการโหวตเลือกนายกในสภาเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ วันนี้ผมจะชวนทุกท่านมาส่องการเมืองครับ หรือมาคุยมามองการเมืองก็ได้ครับ นะภายใต้รัฐบาลที่ผมเรียกของผมว่ารัฐบาลเสียงข้างมากครับ นะอย่างมีเงื่อนไขครับ นะรัฐบาลของคุณอนุทินนั้นไม่ใช่รัฐบาลเสียงข้างน้อยนะในมุมมองของผม นะผมมองว่า รัฐบาลคุณอนุทินนั้นเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากครับแต่เป็นเสียงข้างมากอย่างมีเงื่อนไขเท่านั้นเองนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปส่อง นะในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องครับผมจะส่องนะองค์กรแต่ละองค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับรัฐบาล กับสภานะครับเราจะเริ่มกันที่การมองเอ่อที่ตัวนายกแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลครับ ในมุมมองของผมเนี่ยนะครับ ผมมองว่า คุณอนุทินในฐานะนายกรวมถึงพรรคการเมืองที่มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้นั้น ก็น่าจะได้มีการจัดลำดับความสำคัญของภารกิจทั้งหมดของรัฐบาลที่จะต้องทำ นะครับ รวมถึงภารกิจที่จะต้องทำตามเงื่อนไขของพรรคประชาชนหรือตาม เอ็ม โอ เอ ด้วยเนี่ยนะครับ ซึ่ง แน่นอนครับ มันไม่ได้มีภารกิจ เพียง สิ่งที่จะต้องทำตาม เอ็ม โอ เอ เท่านั้นครับแต่มันยังมีภารกิจนะของรัฐบาลที่จะต้องทำเพื่อประเทศชาติแล้วก็ประชาชน แน่นอนว่าก็ต้องทำภายในเวลาสี่เดือนนับแต่รัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภา นะครับ แล้วก็ คงจะต้องมีภารกิจ ที่รัฐบาลของคุณอนุทินนั้น จะต้องวางเอาไว้ว่าจะทำอะไรต่อไป นะครับหลังจากพ้นสี่เดือนไปแล้วเพราะว่า นะก็คงจะต้องยุบสภาตาม เอ็ม โอ เอ นะที่คุยกันไว้กับพรรคประชาชน ก็คงต้องมีภารกิจว่าหลังจากพ้นสี่เดือนไปแล้วในระหว่างเป็นรัฐบาลรักษาการนั้น นะรัฐบาล ของคุณอนุทินนั้นจะทำอะไรบ้าง นะครับ ก็ต้องวางภารกิจต้องวางเป็นนโยบายเอาไว้จนกว่าจะมีการเลือกตั้งแล้วก็มีรัฐบาลใหม่เข้ามานะครับ ส่วนภารกิจ ที่คุณอนุทินและพรรคร่วมรัฐบาลจะต้องทำนั้นนะครับผมว่า มันต้องหารือกันไงครับ หารือกันในของพรรคร่วมรัฐบาลครับนะคือผมไม่อยากให้นโยบายทั้งหลายนะของรัฐบาลคุณอนุทินนั้นเป็นนโยบายที่ออกมาจากพรรคแกนนำนะฮะหลักอย่างพรรคเพื่อพรรคภูมิใจไทยเพียงเพียงพรรคเดียวนะครับมันต้องหารือกันให้ตกผลึกครับเพราะมันจะต้องทำงานร่วมกันครับ หารือกันแล้วก็ต้องตกผลึกด้วยนะ เพราะถ้าไม่ตกผลึกนั้นเดี๋ยวเวลานำนโยบายนั้นไป ปฏิบัตินั้นมันก็จะมีปัญหาเหมือนกับสมัยที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำหรือแกนหลักในการจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งพอจะทำอะไรก็ล้มเหลวไปทุกเรื่องครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องคุยกันอย่างตกผลึกครับนะในทุกพรรค นะฮะทุกพรรค แล้วก็นำเอาสิ่งที่คุยกันแล้วก็ตกผลึกในความคิดนั้นไปยกร่างเป็นนโยบายของรัฐบาล เพื่อที่จะนำไปแถลงต่อรัฐสภา นะซึ่งผมบอกแล้วว่าก็ต้องเป็นนโยบายที่จะต้องพิจารณาว่าอะไรมีความสำคัญนะก่อนหลังที่จะต้องทำครับเพราะว่ามันมีเวลาอยู่อย่างจำกัดครับ เวลาทุกวันเวลาทุกวินาทีจึงเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่งสำหรับรัฐบาลของคุณอนุทิน ผมมองว่านายกรัฐมนตรีคือคุณอนุทินแล้วก็รัฐบาล นะที่เป็นรัฐบาลผสมเนี่ยนะครับก็คงต้องทุ่มเท นะทั้งความรู้ความสามารถ และแน่นอนครับก็ต้อง มีความเสียสละ ที่จะต้องทำ นโยบายทุกนโยบายที่ผ่านการกลั่นกรองมาจนตุกมาจนตกผลึกแล้วเนี่ยนะครับให้มันประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง ส่วนสสของพรรครัฐบาลหรือพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนนั้น ก็คงจะต้องเข้าใจนะในบริบท นะของความเป็นนายกของคุณอนุทิน แล้วก็เข้าใจ ในบริบทของรัฐบาล ชุดนี้ว่าเป็นรัฐบาลเสียง นะครับข้างมาก ที่ อยู่ภายใต้เงื่อนไขมันมีเงื่อนไขไงครับนะเพราะฉะนั้นบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคร่วมรัฐบาลทุกคน ผมคิดว่าวินัยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการรักษาองค์ประชุม นะครับ อย่าให้เกิดเหตุการณ์ เรียกว่าองค์ประชุมไม่ครบหรือสภาล่ม นะอันเกิดมาจากสสของพรรคร่วมรัฐบาลครับ อย่างไรก็ตามแต่ครับ ต่อให้สสของพรรคร่วมรัฐบาลนั้นอยู่ในห้องประชุมอยู่ในห้องประชุมครบทุกคน นะเสียงมันก็ยังไม่พออยู่ดี ยังไงก็ต้องพึ่งเสียงพึ่งมือนะของสสจากพรรคประชาชน เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่พรรคร่วมรัฐบาลจะต้องทำในทุกวันที่มีการประชุมก็คือสสของพรรคร่วมรัฐบาลนั้น จะต้องอยู่ครบ ในห้องประชุมครับ อย่าให้มีเสียงครหาหรือนะบอกว่า ที่เหตุที่สภาล่มเพราะสสของพรรคร่วมรัฐบาลนั้นไม่อยู่ในห้องประชุมมีแต่สส ของพรรคประชาชนอันนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะสสของพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนนั้นจะต้องเข้าใจ นะตรงนี้ในบริบทตรงนี้ครับนะ นะไม่ว่าจำนวนสสของพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดจะมีอยู่กี่คนก็ตามนั้นต้องอยู่ให้ครบครับ นะ อันนี้ก็ต้องตอกย้ำกันให้เข้าใจเป็นที่เข้าใจเพราะว่าพรรคประชาชนเองเขาก็ย้ำครับผมฟังในที่ประชุมเขาก็ย้ำว่าขอให้ทางรัฐบาลนั้นรักษาความเป็นองค์ประชุมด้วยไม่ใช่ไปโยนนะ ความรับผิดชอบขององค์ประชุมให้กับพรรคประชาชนผมว่าก็คงไม่เหมาะสมนะครับ ในส่วนของประธานสภาและก็รองประธานสภาทั้งสองท่านเนี่ยนะครับอันนี้ผมพูดโดยมารยาทนะครับผมคิดว่าท่านก็ควรจะ ต้องลาออกครับ เพื่อให้ประธานและรองประธานเนี่ยนะครับมาจากฝ่ายรัฐบาล นะ ซึ่งมันก็จะทำให้การทำงานร่วมกันประสานงานร่วมกันระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติคือท่านประธานสภาและรองประธานสภากับรัฐบาลนั้นมันเกิดความลื่นไหลนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับรองประธานสภาสองท่านซึ่งเป็นคนของพรรคเพื่อไทยนั้นผมคิดว่าคงต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ นะแต่ในส่วนของท่านประธานคือท่านอาจารย์วันนอร์นั้นผมไม่ทราบนะครับว่ายังไง จะมีการเจรจากันหรือไม่ ระหว่างนายกนะอนุทินกับท่านประธานสภาวันนอร์ นะครับ แต่ว่ามันต้องคุยกันให้รู้เรื่องครับเพราะว่า ท่านประธานสภาวันนอร์นั้นท่านเป็นสมาชิกนะของพรรคประชาชาตินะครับ ซึ่ง พรรคประชาชาติเนี่ยนะครับ ก็น่าจะมีสสบางคนในพรรคที่กลายเป็นอุปสรรคนะที่จะทำงานร่วมกันกับรัฐบาลชุดของคุณอนุทินก็ได้ครับก็คือคุณทวีสอดส่องครับนะ อันนี้ก็ต้องคุยกันนะครับถ้าแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะโดยส่วนตัวผมมองว่าก็คงจะต้อง ลาออกครับแล้วก็ปล่อยให้มีการโหวตเลือกประธานสภา ใหม่ทั้งท่านประธานสภาและรองประธานสภาทั้งสองท่านนะครับ หลังจากนี้ไปแล้วนะหลังจากที่ท่านประธานสภาได้ทำหน้าที่ของท่านไปแล้วในการนำรายชื่อเสนอขึ้นทูลเกล้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับนะก็น่าจะต้องมีการพูดจากันในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ พรรคประชาชนนั้นเป็นพรรคฝ่ายค้านนะครับ ที่ สนับสนุนให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ต้องมีความชัดเจนในการทำหน้าที่ของตนเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าตราบใดที่นายก อนุทินและรัฐบาล มีกรอบ เวลาในการทำงานตาม เอ็ม โอ เอ ซึ่งทำไว้ เอ่อ เอ็ม โอ เอ ของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ แล้วก็ คุณอนุทินและพรรคร่วมรัฐบาลนั้นได้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจครับที่จะ ทำสิ่งเหล่านั้นนะฮะ ให้เป็นผลสำเร็จอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับ ผมมองว่าพรรคประชาชนนั้นก็ควรจะต้องทำหน้าที่ที่จะสนับสนุนนะให้นายกอนุทินและรัฐบาลนั้นสามารถบริหารประเทศต่อไปได้ นะครับ จน ครบเวลา ตามข้อตกลงที่ได้ ตกลงเจรจากันไว้ครับ ผมเองนั้นก็ไม่อยากเห็นนะครับว่าพรรคประชาชนจะไปใช้ความได้เปรียบในเรื่องของจำนวนสสนะฮะของพรรค นะไปกดดันให้นายกอนุทินและรัฐบาลจะต้องทำอะไรตามความต้องการหรือตามความเห็นของตนเองเป็นหลักในทุกเรื่องผมว่ามันก็ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ เอาเป็นว่ายกเว้นนะเรื่องที่อยู่ใน เอ็ม โอ เอ อะครับอันนั้นก็บี้จี้กันได้ไล่บี้กันได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องของนโยบายอื่นๆนะที่มีความสำคัญกับประเทศชาติและประชาชนนั้นผมว่าก็ต้องคุยกันนะครับนะฮะ นะไม่ใช่หมายความว่าพรรคประชาชนไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ก็เลยจะ ใช้เรื่องของจำนวนสสไปกดดันผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เอ่อผมเองนะไม่เห็นด้วยกับคำพูดของ เอฟ ซี บางคนของพรรคประชาชน อันนี้ผมได้ยินมานะครับ นะว่า มีคำพูดว่าพรรคประชาชนเลือกคุณอนุทินให้เป็นนายกเพื่อให้มายุบสภา นะครับ ผมไม่เห็นด้วยนะ นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า เอ่อ เรื่องการยุบสภาเนี่ยนะครับ คุณอนุทินเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยนะครับยุบแน่นอนครับเพราะว่ามันมี เอ็ม โอ เอ อยู่ นะครับแต่ นะครับก็จะต้องทำภารกิจ อื่นๆที่เป็นภารกิจที่สำคัญนะฮะที่จะแก้ปัญหาของประเทศชาติและประชาชนไปด้วยนะครับ นะฮะไม่ใช่จะให้ทำแต่ สิ่งที่อยู่ใน เอ็ม โอ เอ แต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ครับอันนั้นคือ มุมที่ผมมองพรรคประชาชน สำหรับพรรคเพื่อไทยและก็พรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมที่ยังเกาะกันอยู่แล้วครับ ยังมีใช่ไหมครับพรรคเพื่อไทยนะฮะ แล้วก็อีกสองพรรคครับพรรคประชาชาตินะฮะแล้วก็ อีกพรรคหนึ่งนะครับก็คือ พรรคของ ท่านบรรหารนะครับ ก็ยังเกาะกันอยู่ครับก็เป็นพรรคฝ่ายค้านนะครับ ก็คงต้องทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านไปครับ นะ ผมอยากจะใช้คำว่าก็ต้องทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้าน ด้วยความจำยอมครับ ถามว่าทำไมต้องใช้คำว่าด้วยความจำยอมครับเพราะว่าถึงวินาทีนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังไม่เห็นนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับยอมรับความล้มเหลว แล้วก็ความผิดพลาด ของตนเอง ในการทำหน้าที่เป็นรัฐบาลเกือบสองปีที่ผ่านมา ผมก็เคยพูดถึงคุณทักษิณ นะฮะ อดีตนายกแพทองธารและพรรคเพื่อไทยไปตั้งแต่ ห่วงเวลาที่คะแนนนิยมของอดีตนายกแพทองธารเนี่ยนะครับ รวมถึง ความเชื่อมั่นและความเชื่อถือของประชาชน ที่มีต่อทั้งตัวอดีตนายกแพทองธารต่อตัวคุณทักษิณและก็ ต่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยตกต่ำลงจนถึงขีดสุดเนี่ยนะครับ แล้วก็ยิ่งไปเจอกับกรณีคลิป ที่เป็นการพูดคุยกันระหว่างอดีตนายกแพทองธารกับนายฮุนเซน นะครับ ผมผมเคยพูดนะครับเคยวิพากษ์วิจารณ์เลยว่า นะจากความตกต่ำนั้นนะครับ คุณทักษิณอดีตนายกแพทองธารและพรรคเพื่อไทยนั้นควรถอยออกจากกระดานการเมืองไปก่อน นะแต่ว่า คุณทักษิณอดีตนายกแพทองธารและพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็ กลับเลือกที่จะเดินหน้าลุยไฟไปต่อ จนนำมาซึ่ง เรียกว่าความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับในวันนี้ ดังนั้นผมจึงไม่มีข้อเสนอใดๆที่จะส่งไปถึงพรรคเพื่อไทย นอกจากอยากจะเตือนสติว่า ในระหว่างที่ คุณอนุทินเป็นนายก แล้วก็ บริหารประเทศอยู่ไปเนี่ยนะครับมันเป็นห้วงเวลาสั้นๆเพียงไม่มากนักมันสั้นมากนะครับ พรรคเพื่อไทยนั้นก็ควรจะได้ใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยนะครับ อย่างจำกัดเนี่ยนะครับสร้างผลงานเพื่อที่จะเรียกความเชื่อมั่นแล้วก็ความศรัทธาของประชาชนให้กลับคืนมาให้ได้มากที่สุด ก่อนการเลือกตั้งทั่วไป จะมีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ จำนวนเสียงที่ โหวตให้กับคุณชัยเกษมในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมมองดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เสียงที่ยั่งยืนนะครับ พรรคเพื่อไทยก็คงต้อง เอ่อ ดูต่อไปนะครับว่าก่อนที่จะถึงการเลือกตั้ง นะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้น นะฮะ เลือด ของพรรคเพื่อไทย จะยังคงไหลออกไป เรื่อยๆอีกหรือไม่ครับ อันนี้ก็ต้องฝากไว้นะครับนะต้องใช้เวลาทั้งหมดที่มีอยู่นั้นนะ ทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน อย่ามัวแต่จะไป รวนหาเรื่องหรือไปสะดุดทำให้การทำงานของรัฐบาลซึ่งมีเวลาน้อยอยู่แล้วนั้นนะครับต้องมาคอย แก้ปัญหาต่างๆที่เกิดจากพรรคเพื่อไทยอีกต่อไปเลยนะครับครับคลิปนี้ก็เป็นการส่องครับหรือเป็นการมองนะครับนะ องคาพยพต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเมืองของประเทศไทยในขณะนี้ครับก็คงต้องติดตามการทำงานของท่านนายกอนุทินแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลกันต่อไปครับวันนี้พูดคุยกับท่านเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ